สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะส้มโอนะคะ จะมาอัปเดตในส่วนของตัวสต็อกนะคะ Toyota Vios นะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ FC นะคะแฟนเพจช่องทางเพชรยนต์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดในส่วนของตัวรถอัปเดตเข้าใหม่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์ก็จะมีตัวรถนะคะ อัปเดตเข้าใหม่เป็นจำนวนมากเลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้กันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะส้มโอจะมาอัปเดตในส่วนของตัว Toyota Vios นะคะ ตั้งแต่ปี 2015 นะคะ จนถึงปี 2017 เลย แล้วก็จะมีตัวรถเข้าใหม่นะคะ อีกเป็นจำนวนมากเลย ตอนนี้มีเข้ามามากกว่า 20 คันกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นตัว Toyota นะคะ Vios ปี 2015 ถึง 2017 ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นนะคะการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ ที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นตัว Toyota Vios สีขาวคันนี้นะคะ เริ่มที่คันนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็นตัว Toyota Vios นะคะ 1.5 ตัว E นะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ ปี 2017-2018 คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียดก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว สีขาวเดิมโรงงานนะคะ รับประกันเลยนะคะ สภาพสวยๆ เป็นตัวโฉมหน้าใหม่แบบนี้นั่นเอง ในส่วนของตัวรถนะคะ Toyota Vios ของทางเพชรยนต์เราจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ลูกค้าสามารถนำนะคะ ในส่วนของตัวสำเนานะคะ เช็คที่ศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ โอนได้ 100% นั่นเอง สภาพรถสวยๆ แบบนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Toyota Vios ตัว 1.5e เช่นกันนะคะ คันนี้จะเป็นตัวสีเทาดำนะ สวยๆ เช่นกันค่ะ คันนี้นะคะ ปี 2017 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันสวยๆ แบบนี้เลยนานๆทีนะคะ สีเทาดำจะเข้ามา ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตัวโฉมหน้าใหม่ Minor Change แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวรถนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้จะจอดอยู่นะคะ 2 คัน เป็นรถปี 17 เหมือนกันนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 369,000 บาท จะเป็นตัว Toyota Vios นะคะ ตัว 1.5J นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มนะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่สวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวเริ่มนั่นเองนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นตัว Toyota นะคะ 1.5 ตัว J นั่นเองนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 300,000 นะคะ 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัวรถปี 2017 คันนี้มาอยู่ที่ 376,000 เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะสนใจเป็นตัวรถ Toyota Vios ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มนะคะ ภายในค่อนข้างสวยเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้ ลูกค้าจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ ตัดด้วยลวดลายกราฟิกสีส้มแบบนี้เลยนะคะ สังเกตจากตัวภายในนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยทางเพชรยนต์ได้มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้กับลูกค้านะคะ ได้เป็นตัวรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ คอนโซลหน้าก็ไม่มีร่องรอยด้วยนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่นะคะ ตัวถัดไปเลยนะคะ ด้านข้างนั่นเองนะคะ คันนี้จะเป็นตัว Toyota Vios เช่นกันนะ จะเป็นตัว 1.5 ตัว E ปี 2017 ไม่มีความแตกต่างเลยนะคะสำหรับรถ 2 คันนี้นะคะ ลูกค้านะคะชอบเป็นในส่วนของตัวเริ่มนะคะ ราคาประหยัดก็แนะนำเป็นคันนี้ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบเป็นในส่วนของตัวรถนะคะ ที่ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว Toyota Vios ตัว 1.5e คันนี้เลย คันนี้นะคะ ปี 2017 ราคาตั้งขายแค่ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะมาอยู่ที่ 151,000 เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันต่อเลยนะคะ ข้อแตกต่างนะคะของตัวนะคะ J กับตัว E นะคะว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Toyota Vios นะตัว 1.5 ตัว E ราคา 379,000 บาท คันนี้ปี 2017 นะคะมาอยู่ที่ 151,000 เท่านั้นเองนะคะ ตัวรถนะคะเป็นเครื่องเบนซินเหมือนกันข้อแตกต่างภายในค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของตัวนะคะคอนโซลหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสี pink gold ส่วนตัว J นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นสีเงินนะคะ แต่ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เครื่องเล่นนะคะ แล้วก็ตัวแอร์จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวเริ่มเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกในส่วนของตัวภายในได้นะคะ แล้วก็ save ค่าใช้จ่ายลงมาได้อีก 10,000 บาทเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้าเช่นกันนะคะ ตัดด้วยลายกราฟิกสีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถปี 2017 นะคะ ภายในยังใหม่นะคะ เป็นตัวรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลยนะคะว่าตัวเครื่องของตัว 1.5e นะคะ ปี 2017 เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับตัวห้องเครื่องนะคะของตัว Toyota นะคะ Vios คันนี้ห้องเครื่องสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีในส่วนของตัวร่องรอยเลย อันนี้มีการเก็บงานนะคะทำความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ ทางเพชรยนต์ได้มีการเปลี่ยนเป็นตัวแบตใหม่ให้กับลูกค้า เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตจากในส่วนของตัวน็อตยึดฝากระโปรงได้เลยนะคะ ไม่มีขยับนะคะ รับประกันเลยเม็ดอาร์คเรียงกลมสวยนะคะ ในส่วนของตัวคานนะคะ ด้านข้างนะคะ ไม่มีในส่วนของตัวร่องรอยเลยนะคะ รอยซีลเดิมโรงงานรับประกันเลยรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะ ตัวน็อตยึดนะคะ เดิมๆไม่มีถูกไขนะคะ ไม่มีถูกถอดด้วยคานนะคะ ด้านขวานะคะ ก็ยังเป็นสภาพเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงกลมสวยตามอกโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ก็ยังอยู่ ในส่วนของตัวเลขเครื่องนะคะ ตรงสำเนาเล่มอย่างแน่นอน ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีเลยตัวรถปี 2017 คันนี้ แล้วก็สำหรับตัวรถนะคะ Toyota นะคะ ของทางเพชรยนต์เรารับประกันเลยนะว่าเป็นตัวรถนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีเปลี่ยนฝาหน้าอย่างแน่นอน สังเกตได้จากตัวนะคะ ตาโลโก้นะคะของ Toyota ด้านนี้ได้เลย เป็นในส่วนของตาประทับนะคะ รับประกันว่าฝากระโปรงนี้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ส่วนตัวเครื่องก็ได้เป็นตัวเครื่อง Duo VVTi แล้วนะคะสำหรับตัว 1.5 นะคะ คันนี้สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สต็อกด้านหลังกันเลยนะคะ ตอนนี้จะมีสต็อกนะคะ เป็นจำนวนมากเลย อันนี้จะเป็นสต็อกนะคะของตัว Toyota Vios ด้านหลังนะคะ จอดเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านข้างก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Toyota Vios ตัว 1.5J เช่นกันนะคะ ปี 2017 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้เป็นโฉมหน้าใหม่สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลย รถไม่น้อยนะคะ ตอนนี้มีเข้ามาเป็นจำนวนมากเลย ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อนะคะ ในส่วนของช่องทางเพจเพชรยนต์นะคะ ช่องทาง YouTube เพชรยนต์สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย ด้านนี้นะคะจะเป็นตัวนะคะ Toyota Vios 1.5e อันนี้เป็นตัวรองท็อปเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ คันนี้ปี 2017 เป็นตัวโฉมหน้าใหม่เช่นกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในในส่วนของตัว Toyota Vios คันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว E นะคะ ตัวรองท็อปภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้าน Toyota นะคะ พวงมาลัยนะคะไม่มีรอยแตกของหนังเลยสังเกตได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ ในส่วนของตัวภายในนะคะ ค่อนข้างโอเคเลยมีการปรับสภาพนะคะ อย่างตัวเบาะนะคะ ตัว E ลูกค้าจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ มีการทำสปาเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจะได้เป็นนะคะลายกราฟิกสีส้มนะคะ ตัดกับสีตัวรถสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ภายในนะคะคันนี้ลูกค้าก็จะได้เป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะ CD นะคะ USB แล้วก็แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เป็นแอร์หมุน เกียร์ออโต้นะคะ สวยๆเลยภายในค่อนข้างโอเคนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหาตัว Toyota Vios นะ คันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของตัวรถนะคะ Toyota Vios ปี 2015 กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว Toyota Vios 1.5e เช่นกันค่ะ เป็นตัวรองท็อปปี 2015 นั่นเอง คันนี้นะคะราคาตั้งขายแค่ 349,000 บาทนะคะ ลูกค้านะคะที่กำลังมองหาตัวรถนะคะ สีบรอนซ์นะคะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้กับลูกค้า อันนี้จะออกเป็นบรอนซ์น้ำตาลไหมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าจะได้เป็นตัวโฉมหน้านะคะ อันนี้ก่อนจะเป็น minor change ก็ยังเป็นตัวโฉมนะคะ เดิมอยู่สวยๆแบบนี้เลยปี 2015 นะคะ ลูกค้าจะได้มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถ กันชนด้านล่างนะคะ ได้เป็นตัวสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถเช่นกันเป็นตัวดำด้านนะ ไม่มีร่องรอยนะคะ ทางเพชรยนต์เราเนี่ยรับประกันเลย ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ มีการเก็บงานนะคะสะเก็ดหินนะคะ หรือว่าเป็นรอยนะคะ อันนี้เราทำการเก็บสีให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว Toyota Vios 1.5e นะคะ ปี 2015 คันนี้นะคะ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ อย่าช้านะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัว รถคันนี้ มาต่อกันที่ภายในนะคะ ตัว 1.5e ก็ลูกค้าจะได้เป็นตัวพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนัง 3 ก้านนะคะ หนังไม่มีรอยแตกไม่มีริ้วรอยนะคะ ภายในเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ คันนี้ยังเป็นตัวกุญแจนะคะ ยังเป็นตัวคีย์อยู่ แล้วก็คอนโซลหน้านะคะ ลูกค้าจะได้เป็นสีเงินนะคะ ตัดกับสีดำด้วย ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะ จะได้เป็นตัวเครื่องเล่น CD USB นะคะ Air Analog เกียร์ออโต้นะคะ สภาพค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยในส่วนของตัวคอนโซลหน้า ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นตัวเบาะสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้า ข้อดีของเบาะผ้านะคะ ลูกค้าทำความสะอาดง่ายนะคะ ไม่อมความร้อนด้วยเวลาจอดรถตากแดด ลูกค้าจะได้เป็นตัวนะคะ ลวดลายสีฟ้านะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลย ตัวสภาพเบาะนะคะ อันนี้ได้มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะสำหรับตัว Toyota Vios คันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวรถปี 2016 กันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะตัวรถของเราก็จะมีตั้งแต่ปี 2015 2016 2017 แล้วก็ 2018 นั่นเอง ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นตัว Toyota Vios ตัว 1.5e ปี 2016 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นตัวรถนะคะ หน่วยงานปลดระวางเช่นกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะยังได้เป็นตัวโฉมหน้าเดิมก่อน Minor Change อยู่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้านะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถ พร้อมกับกันชนด้านล่างนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถสีบรอนซ์เงินเช่นกัน ตัวร่องรอยนะคะ ตัวรถปี 16 คันนี้ก็กรอบไฟนะคะทำการขัดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วสังเกตได้เลย รถปี 16 แต่กรอบไฟยังใสๆนะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวไฟ multi-reflector ด้วยนะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของจับจองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อช่องทางเพจเพชรยนต์ได้เช่นกันนะคะ ลูกค้านะคะดูเป็นตัวรถ Toyota Vios คันไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งนะคะ หรือว่าสามารถดูในช่องทางเพจของทางเพชรยนต์กันเข้ามาได้เช่นกันนั่นเองนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ดูเป็นตัวรถ Toyota Vios นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปี 2015 2016 2017 หรือ 2018 นะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ ช่องทางเพจของเพชรยนต์นะคะ หรือว่าจะติดต่อในส่วนของนะคะ ช่องทางเพชรยนต์กันเข้ามาได้เลย ตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์ก็จะมีตัวสต็อกนะคะ อัปเดตให้กับลูกค้าเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเป็นตัว Toyota Vios นะคะ อัปเดตสต็อกเข้าใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดในส่วนของตัวรถอัปเดตเข้าใหม่ด้วย แล้วก็ลูกค้านะคะ ท่านใดสนใจตัวรถคันไหนนะคะ อยากจองนะคะ หรือว่าในส่วนของสอบถามข้อมูลก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ทุกท่านก็ตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์จะมี 2 สาขานั่นเองนะคะ จะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ส่วนสาขา 2 นะคะ จะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาดูนะคะ เข้ามาชมตัวรถจริงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส้มโอนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของตัว Toyota Vios นะคะ เข้าใหม่ลูกค้านะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ